สวัสดีเพื่อนๆที่ตามในเรื่องของ Dogecoin นะครับ ในวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ จะมาสัพเพเหระ แล้วก็ทักทายเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ในวิดีโอที่แล้ว แล้วก็จะมาอ่านคอมเมนต์ในทั้งใน community อย่าง Reddit แล้วก็ทาง Twitter นะครับ ภายใต้ แฮชแท็ก ของ Dogecoin ว่าแต่ละคนมีความเห็นยังไงบ้างกับ Dogecoin ในช่วงนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยขอทักทายเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ในวิดีโอก่อนนะครับ ถ้าอ่านชื่อใครผิดต้องขออภัยนะครับผม คุณสถาพรนะครับ คุณมุกดา คุณนฤนาถ คุณทัชชัย คุณอนิรุต คุณไมตรี คุณเรนโบว์ คุณกัน คุณวันนี คุณแอบบี้โฮเทลนะครับ คุณเจนจูโรสนะครับ แล้วก็คุณพระถังซัมจั๋ง ท่านพระถังซัมจั๋งนะครับ คุณณัฐพัฒน์นะครับ คุณเทพมุ้ย คุณวันนา คุณทีที คุณแมทธิวฟูนะครับ คุณวัชรินทร์ คุณนิรันดร์ คุณหุ้ยชาแนล คุณจิมมี่ คุณน้ำฟ้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาทักทายกัน ไม่จำเป็นจะต้องมีสาระหรืออะไรก็ได้นะครับ จริงๆเราเข้ามาสวัสดีครับมาครับ หรือว่าอะไรเงี้ยทักทายกันได้นะครับ หรือใครที่มีความเห็นในเรื่องของ Dogecoin มีข่าวอะไรที่ผมอาจจะพลาดไปนะครับ ก็แบ่งๆกันนะครับ เอามาแบ่งๆกัน เพราะว่าบางทีผมอาจจะดูไม่ได้หมดหรอกนะครับ ขณะที่แบบผมตามทุกแฮชแท็กแล้วเนี่ย บางทีมันก็ยังมีข่าวเล็ดลอดอยู่ว่า เอ้ย มันมีความคืบหน้าในเรื่องของอย่างอีลอน มัสก์นะครับ กับกลต.ซึ่งตอนนี้เป็นที่ให้ความสนใจมากกับคนทั่วโลกเลยนะครับ หลายคนก็จะมีหลายทฤษฎีว่าหากอีลอน มัสก์หลุดจากตรงนี้ราคาจะดีดไหม ถ้าเกิดว่ามีปัญหาล่ะอะไรเงี้ย เราก็ต้องฟังทั้งสองฝั่งนะครับ ผมเองก็ชอบอ่านข่าวไม่ดีเหมือนกัน เพราะว่าอย่างน้อยเราได้ข้อมูลมาเนี่ย คือเราไม่แบบหูเบาเฉพาะในเรื่องของข่าวดีอ่ะ เราก็ต้องเอามาชั่งน้ำหนักเพื่อที่จะปรับเปลี่ยนการลงทุนของเราเหมือนกันนะครับ เอามาดูภาพแรกนะครับ อันนี้ในรู้สึกว่าใน Reddit นะครับ มีคนโพสต์ไว้คนเข้าไปไลค์เยอะมากเลยนะครับ ก็คือประมาณว่า when you think you bought the dip ก็คือนึกว่าซื้อตอนขาลงแล้วนะ <laughs> ดูภาพสองภาพสุดท้ายนะฮะ มันยิ่งลงเข้าไปอีกนะครับ เมื่อเมื่อวานผมดูโพสต์นี้แล้วแบบหัวเราะท้องแข็งไปเลย แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ มีคนเขียนว่า Elon Musk starts new hidden Twitter profile to hide from the เอส อี ซี ก็คือว่า Elon Musk เนี่ยเปลี่ยนโปรไฟล์แล้วนะครับ เพื่อที่จะแอบกลต.เดี๋ยวทวีตเรื่องของ Dogecoin ไม่ได้นะครับ ก็อันนี้เป็นขำๆนะครับ ไม่ใช่โปรไฟล์แกจริงๆ แต่ Elon Musk แกเป็นคนที่เปลี่ยนภาพโปรไฟล์เนี่ยบ่อยมากๆเลยนะครับ อีกอันนึงที่ให้ความสนใจใน Reddit นะครับ ก็คือคนอินเดียเนี่ยใช้ Reddit เยอะมากๆนะครับ ตอนนี้ก็มีโพสต์ว่า CoinDCX ของเขาเนี่ย ตอนนี้รับ Exchange ในเรื่องของ Dogecoin แล้ว เพื่อนๆ อย่าลืมนะครับ เราโชคดีมากที่ มีหลายโบรกนะครับ ที่คนไทยสามารถซื้อขายในเรื่องของ Dogecoin ได้นะครับ ทั้งในประเทศแล้วก็ ต่างประเทศเนี่ย แต่ก็ยังมีคนในหลาย ๆ ประเทศเนี่ยที่เขาอยากจะซื้อแต่มันซื้อไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลในเรื่องของกฎหมายของเขาหรือว่า เขามี exchange แต่ว่ายังไม่มี Dogecoin เนี่ยนะครับ หลายคนอินเดียนี่เขาก็รอมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วนะครับ แล้วก็ CoinDCX นี่เป็น ยักษ์ใหญ่ของอินเดียเลยนะฮะเพราะนั้นมันก็จะทำให้ ปริมาณคนที่กำลังเข้ามาเนี่ยมันก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ เข้ามาเรื่อยๆ เหรียญก็ยิ่งให้ความสนมีคนให้ความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะนั้น ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ อย่างอินเดียเข้ามาเนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆเลย เพราะว่าประชากรเขาก็เยอะแล้ว เป็นเขาเป็นสาย ไอ ที อยู่แล้วนะครับ แล้วมีคนขุดเยอะมากๆเลย อีกอันนึงนะครับเขาเขียนไว้ดีมากเลย Honestly Dogecoin the supportive community is unmatched นะครับ ก็คือมีคน support นะครับ มีคนให้ความสนใจ มีคน community ที่ช่วยเหลือกันมากกว่า community เหรียญอื่นๆนะครับ In my opinion the best play for long term investment ในความคิดของเขาเนี่ยระยะยาวเขาคิดว่ามันเป็นการลงทุนที่ดีนะครับ Plus it is very interesting to watch a crypto that originated as a joke turn into something positive and rewarding potentially ก็คือว่ามันเป็นเรื่องที่แบบเออแปลกดีอะที่เหรียญที่ เคยกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีคนเรียกว่า joke coin หรือบางประเทศหรือบาง community ก็ยังเรียกว่า joke coin อยู่นะครับ แต่ว่าอีลอน มัสเขาก็เรียก Dogecoin หรือ Dogecoin นะครับ ก็แล้วแต่นะว่าใครจะเรียกไงนะครับเขาก็บอกว่าเออ จากเหรียญที่มันเป็นแค่โจ๊กเป็นเรื่องตลกเนี่ย มันกลายมาเป็น เรื่อง positive นะครับ เป็นเรื่องดีๆ เพราะว่าใน Dogecoin Community ฮะอย่าลืมนะว่า มี community ทั่วโลกนะครับ และแต่ละ community ก็จะมี โปรเจกต์มีการแบบว่า อาจจะที่อย่างที่เขาเคยทำนะครับ มีการช่วยเหลือในเรื่องของนักกีฬา Winter Olympic เอยอะไรเอยเนี่ยนะครับ สังคมใหญ่นะครับ Dogecoin ไม่ใช่ว่าแค่ในภาษาอังกฤษอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ คนนี้ก็เขียนว่า retweet this if you want Dogecoin added to Coinbase มีคนเข้าไป retweet เยอะมากนะครับ ก็คือว่า Coinbase นี่เป็น exchange ที่ใหญ่ แต่ก็ยังไม่ลงซื้อขาย Dogecoin สักที อันนี้มันก็ผลักดันว่าเฮ้ย ส่งต่อไปเรื่อย ส่งต่อไปเรื่อยนะครับ ก็ถ้า Coinbase รับเทรด Dogecoin เมื่อไหร่เนี่ย ผมว่าคนจะยังเข้ามาอีกเยอะเลย อีกเยอะเลยนะครับ คนที่เขาโพสต์เป็นพอร์ตของเขานะครับ เขามี Dogecoin เนี่ยถัวเฉลี่ยราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ยู เอส ดี นะครับ อยู่ สี่แสน Dogecoin นะครับ ก็ประมาณ สองหมื่นเหรียญหกแสน บาทนะครับ แต่ผมชอบที่ว่า ใน หกแสน บาทเนี่ยมันเป็นแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเขานะครับ Dogecoin เนี่ยเป็นแค่ ยี่สิบสามจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเขา คือเขากระจายการลงทุนนะครับ ภายใต้หัวข้อที่ว่า don't lose hope we all in it together ก็คือ อย่าเพิ่งหมดหวังนะ เราอยู่เรือลำเดียวกันประมาณนี้นะครับ อีกภาพหนึ่งก็จะเป็น Dogecoin Community นะครับ เป่า ทรัมเป็ตนะครับ ใส่เหรียญคริปโต community อื่นๆ ก็คือ หลายคนที่ถือเหรียญอื่นบางทีเขารำคาญนะ เพราะว่า Dogecoin เนี่ย เข้าไปดูในในแต่ละ เพจแต่ละกระทู้เนี่ยนะครับ คือ ไม่ว่าเขาจะคุยเรื่องเหรียญอะไรอยู่เนี่ยเราไปคนที่ถือ Dogecoin ไปคุยถึงเรื่อง Dogecoin ตลอดนะครับ ก็คือ เป็นเราเป็นกลุ่มที่แบบว่าเนี่ยครับเขาเขียนว่า community dog community is the most supportive and vocal ก็คือ เราเป็นกลุ่มที่เสียงดังที่สุดอะนะครับ แล้วก็สนับสนุนกันมากที่สุดนะฮะ อีกโพสต์หนึ่งเขาลงภาพไว้ว่า job interview tomorrow gonna ask if I can be paid in Dogecoin พรุ่งนี้จะไปสมัครงาน เดี๋ยวจะถามว่าเขาจ่ายเป็นเหรียญหมาได้ไหม นะฮะนี่ก็เข้าใจเข้าใจทำขึ้นมานะครับ คนนี้เขาเขียนดีนะเขาเขียนว่า thanks เอส อี ซี for the free Dogecoin publicity ก็คือว่า ตอนนี้กลตสหรัฐ กำลังจะอาจจะมีการตั้งกรรมการมาสืบสวนสอบสวนเรื่องเหรียญหมาใช่ไหม ขอบคุณนะกลตที่ให้โฆษณาฟรีนะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดอีลอน มัสก์เขาหลุดเรื่องนี้นะ มันก็คือเหมือนกับได้โฆษณาฟรีจริงๆนะครับ อีกภาพหนึ่งก็คือ I'm not a joke anymore ก็หมายถึงว่า เหรียญหมาเราไม่ตลกแล้วนะ เราไม่ให้ joke coin แล้วนะ ดูเดดูการร่วมมือของแต่ละเหรียญเนี่ย คนถือ Bitcoin คนถือ Litecoin เป็นไง แล้วดูคนถือ Dogecoin เนี่ย ทุกชาติทุกศาสนาทุกสีผิวนะครับ ทุกคนเนี่ยสนับสนุนแล้วก็ ให้การสนใจกับ Dogecoin นะครับ อย่างที่ผมเคยพูดนะฮะ ในมันมีบทความที่ว่าใครถือเหรียญอะไรก็จะมีลักษณะประมาณนั้นนะครับ ประมาณที่เข้ากันได้นะครับ อย่างคนที่ถือ Dogecoin เนี่ย ผมอยากจะเรียกมันว่าเหรียญเหมือนคริปโตคนจน หรือเหรียญคริปโตลูกทุ่งอะนะฮะเพราะว่า ทุกคนที่ถือ Dogecoin เนี่ยผมเห็นแล้วลักษณะลักษณะแบบว่าเป็นคนแบบ ติดดินไม่อะไรมากๆ ไม่อะไรมากนะครับ ก็ลูกทุ่งลูกทุ่งคุยได้ทุกเรื่องนะครับ แล้วก็คนที่ถือเหรียญหมาเนี่ยคุยกันมัน มันคุยได้มันกว่าในความคิดของผมนะอ่า ภาพนี้ก็จะเป็นภาพของ หมามันก็คือตอนนี้ราคา Dogecoin มันก็ไม่ไม่ดีดสักทีฮะราคามันค้างไงครับเขาบอกว่า push ดันหน่อยติดอยู่นะครับ อีกอันนึงภาพนี้เห็นบ่อยนะมีมเนี้ยนี่เขาเขียนว่า when you ran out of money to buy the dip นะครับ เมื่อตลาดมันอยู่ในขาตกแต่เราไม่มีเงินซื้อนะครับ ในหลาย ๆ กระทู้เพื่อนๆสังเกตไหมบางทีเราเข้าไปอ่านอย่างเงี้ย คนจะเขียนว่า เอ้ย ขาลงก็เป็นช่วงดีของในการช้อนซื้ออะไรเงี้ยนะครับ คือคนมีตังก็ดีไปนะครับ แต่คนที่กระสุนหมดแล้วเนี่ย มันอ่านแล้วบางทีมันก็อึดอัดนะฮะ แต่ก็นั่นแหละครับ นั่นก็คือ ก็เป็นเรื่องดีถ้าเรามีตังค์นะครับ อีกภาพหนึ่งอันนี้ขำดีนะครับ คนนี้เขาป่วยไปเขาถามพยาบาลว่า เหมือนกับเพิ่งตื่นขึ้นมานะครับ พยาบาลบอกว่า เนี่ยคุณอยู่ในโคม่ามาสิบปีแล้วนะ นี่ปี สองพันยี่สิบแปด ไอ้หมอนี่บอก อ้าวเหรอ แล้วตอนนี้ Bitcoin อยู่ที่กี่ดอลลาร์เนี่ย พยาบาลบอกว่า Bitcoin อะไร ค่าพยาบาล ค่ารักษาพยาบาลของคุณทั้งหมดเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่แปดหนึ่ง Dogecoin เขาก็แบบ คงแบบช็อกไปเลยนะฮะว่าเหมือนกับว่าไอ้ Bitcoin ไม่มีแล้วนะปี สองพันยี่สิบแปด นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกมีมหนึ่งที่ตลกดีมีคน ให้หัวใจเยอะนะ มีคนติดตามเยอะมีมนี้นะครับ อีกอันนึงนะครับเขาเขียนว่า instead of asking Amazon to accept cryptocurrencies, we can simply just create our own Amazon that will accept all kinds of crypto. The future, that's that's the future right there. คืออย่างนี้ ในหลายๆ community ใน Reddit เนี่ยนะ ผมสังเกตว่า แอดมินเขาจะแบบบอกให้คนที่ถือเหรียญนั้นๆเนี่ย เฮ้ยไปไปเขียนอีเมลขอบอก Amazon เนี่ยเมื่อไหร่จะรับเหรียญนี้นะครับ บางคนก็บอกโทรไปเลยนะครับ ทั้ง Dogecoin ทั้งทุกเหรียญเลยนะ เขาให้แอดมินก็แบบให้ทุกคนรู้มันโทรไปอ่ะ ตอนนี้ผมว่า Amazon คงแบบเซ็งแล้ว นะ นี่เขาบอกว่าเราไม่ต้องไปรอ Amazon หรอกนะครับ เราก็ เอาร้านที่แบบร้านประมาณว่าเอาร้านค้ารายย่อยเนี่ยให้รับเหรียญเหรียญ Dogecoin ก็พอนะครับ หรือเหรียญคริปโตเคอเรนซีก็พอนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูกันต่อไปนะ เพราะว่า หลายๆร้านก็เริ่มเปิดขึ้นเยอะแล้ว คือมันมันมีแต่ขาขึ้นอ่ะไอ้ร้านที่จะมารับ ในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีอ่ะนะฮะ ก็เหมือนคืออย่างเราๆอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเรามีร้านค้าออนไลน์หรือเราแบบเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรเงี้ย คือเราก็ไม่หมายใช่ไหมที่เกิดว่ามีคนแบบเอ้ย พี่ซื้อเหรียญหมาไหมรับเหรียญหมาไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ผมว่าก็ต้องมีคนรับนะ ถ้าถ้ามัน ได้การสนับสนุนมากขึ้นเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นความพยายามทั่วโลกจริงๆอ่ะนะฮะ แต่มันก็เป็นโฆษณาเป็นโฆษณาให้คนเข้ามาสนใจเยอะ ผมชอบภาพนี้นะ ภาพนี้เหมือนกับว่า หัวข้อว่า we will hold ก็คือประมาณว่าพวกเราจะไม่ขายพวกเราจะถือไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็จะเป็นรูปของ เอ่อ หน้าของหมาชิบะเนี่ยอยู่หลังโล่นะครับ ก็ขำๆดี เอาละครับเพื่อนๆ จริงๆแล้วมันก็มีอีกหลายโพสต์หลายกระทู้นะครับ ที่ผมเข้าไปดูทั้งในแม้กระทั่งไบดูของจีนอะไรเงี้ย ผมก็เอาข้อความไปวิ่งใน Google Translate ดูนะว่าผมอยากรู้ว่าเขาพูดยังไงทั้งในเกาหลีในจีนในอินเดียอะไรเงี้ยนะฮะ คือจะมาดูแบบ ว่าในประเทศเขาใน community เขาเนี่ยมองอะไรมีข่าวดียังไงมีข่าวร้ายยังไงนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดว่ามันมีข่าวอะไรที่น่าสนใจนะครับ หรือว่าเพื่อนๆอยากจะให้ผมทำแบบนี้เพิ่มนะครับ เข้าไปอ่านคอมเมนต์ว่าต่างประเทศเขาคิดไงเกี่ยวกับ Dogecoin เนี่ยนะครับ ผมยินดีเลยนะครับ ก็จะดูจากยอดไลค์ว่าคน ไลค์เข้ามาประมาณเท่าไหร่นะครับ คนให้สนใจให้ความสนใจประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่ผมผมว่าสนุกดีนะทำแบบนี้ ก็ดูกันต่อไปครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขกับการลงทุนและการเรียนรู้ในเรื่องของคริปโตเคอเรนซี วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากครับ